สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันที่ 30 พี่น้อง 30 นี่น่าจะวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ห้ามสระผม อาบน้ำได้แต่ห้ามสระผมนะครับ <laughs> ลงอ่างได้แต่ห้ามสระผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันพฤหัสบดีครับนะ สระไม่ดี พาพี่น้องมาดูมาชม ไอ้หนุ่มตุรกีครับนะ ไอ้หนุ่มตุรกี HIDROMEK แหม น่าจะมี <laughs> การโต้เถียงใน <laughs> โซเชียลหรือ YouTube นะครับ HIDROMEX นะครับ HIDROMEK เมกนะ HIDROMEK บางคนก็บอกว่าไฮครับพี่ อ่านว่า HIDROMEK โอ้ย อ่ะ แต่ภาษานี่น่าจะเป็นฮินะครับ HIDROMEK คล้ายๆกับฮิตาชินะครับนะ HIDROMEK ผมอ่าน HIDROMEK จากคู่มือแล้วอ่านว่า HIDROMEK นะครับ ไม่ได้อ่านว่า HIDROMEK อ่ะ ขาวดำนะครับ ขาวดำดูหล่อเหลาเอาการทีเดียว ตัวนี้แกะมาได้ 3,050 ชั่วโมงครับ น่าจะประมาณปีกว่า ปีกว่านะครับ เป็นรถขุดสายพันธุ์ตุรกี ที่ว่านำเข้าโดยพินสยามนะครับ ช่วงล่างก็ปกติครับ ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ เจ้า HIDROMEK HMK 220 นะครับ 220 LC พูดง่ายๆว่า 220 ก็ถือว่าใหญ่นะครับ 220 ก็ 22 ตันครึ่งครับ ตีไปเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ 22 ตันครึ่ง ใบแท็กนั้น 80 เซน โรลเลอร์ 9 ตัวนะครับ โรลเลอร์ 9 ตัวทีเดียวรองรับการกระดก หนักกว่าเน็กเจนอีกนะครับ ตัวนี้น่าจะพอๆกับดูซานครับ ดูซาน 225 นะครับ มีกล้องหลัง ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ <laughs> โซ่นี่อยู่ที่ 49 ข้อนะครับ แต่ว่าโรลเลอร์นั้น 9 ตัวทีเดียว ปุ้งกี๋ 1 คิวครับ ปุ้งกี๋จะเล็กกว่าดูซานครับ ดูซานนี่ปาเข้าไป 1.17 คิวนะครับ แต่ถ้าแคทนี่ 1.2 HIDROMEK นี่จริงๆ น่าจะวางปุ้งกี๋ใหญ่กว่านี้ครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาใหญ่ Boom arm นั้นใหญ่แล้วก็เสริมแผ่นเหล็ก 3แฉกอีกนะครับ แล้วก็เสริมข้างล่างบูมอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เหมือนปะเลยแต่ว่าเขาเสริมนะ มีความแข็งแกร่งสูงครับเหล็ก ประเทศตุรกีก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ เมืองถลุงเหล็กที่ติด top 10 ของโลกครับ พูดง่ายๆว่าเหล็กทำปืนนี่มาจากนู้นนะครับ ปืนอาวุธยุทโธปกรณ์ ใช้เหล็กจากตุรกีเป็นใหญ่ ส่วนใหญ่นะ ตัวนี้มีสายแยกให้พร้อมนะครับ มีสายแยกติดตั้งให้พร้อม แค่เราสั่งหัวแยกมาก็ใช้ได้ครับ กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ <laughs> ปุงกี5ฟัน สำหรับรุ่นนี้มีใช้เครื่องอยู่2รุ่นนะครับ ใช้เครื่อง Direct กับเครื่อง Common Rail ถ้าท่านซื้อก็อยากได้ 6D34 นะครับ ตัวมิตซูบิชิจากญี่ปุ่นนะครับ ก็สั่งได้เหมือนกัน หรือว่าจะใช้ Isuzu CHK1 นะครับ เหมือน F6 เหมือน Sumitomo เครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ CHK1 ตัวนี้ใช้ CHK1X นะครับ ก็จะรีดมาได้ประมาณ150 157 ตัวนะครับ วัดรอบเครื่องก็ อยู่ประมาณ 1,800 รอบต่อนาที ส่วนปั๊มนะใช้ปั๊มจากอังกฤษนะครับ K5V ตัวนี้ใช้ K5V จากอังกฤษนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นั้นญี่ปุ่นนะครับ เป็น common rail 4 สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ CHK1 บล็อกเดียวกับ Sumitomo SH210 F6 นะครับ แต่ว่าปั๊มใช้ K5V จากอังกฤษ ส่วนเหล็กนั้นใช้ เหล็กแข็งจากตุรกีนะครับ ไม่ใช่เหล็กน้ำพีนะพี่น้อง เหล็กตุรกี ลูกพี่ครับผ่านไป ไฟหลังมีไหม อันนี้ก็แต่ง slope ไม่ได้ดูกันเจาะแข็งของเขาครับ แต่ง slope ก็ใช้ฝีมือแล้วครับ ค่อยๆไป สีขาวดำก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา นะครับ ปัจจุบันก็มีรุ่น 104 ก็มีครับ แล้วก็ 230 นะครับ กีทรงยาวๆ คล้ายๆโคมัสุ รุ่น 10 นะครับ M0 รุ่น 10 เห็นบอกก็ ใช้ common rail ก็จะประหยัดหน่อยครับ อยู่ประมาณวันละ 3,000 ถึง 3,500 นะครับ ปัจจุบัน HIDROMEK ก็จัดจำหน่ายโดยพินสยามนะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 4 ล้านต้นๆนะตัวนี้ 4 ล้านต้นๆ ลองสอบถามได้ครับ ท่านใดที่ชอบของใหญ่นะครับ ชอบของแปลกของใหญ่ก็ดูได้ครับ เอาไปลองได้ กับ HIDROMEK HMK220LC LC ก็ช่วงล่างใหญ่ๆยาว ถือว่าในบรรดารถขุดขนาด 22 ตันนะครับ ก็จะมี HIDROMEK ที่ว่า roller เยอะครับ roller ถึง 9 ตัวนะ โอ้ แต่งไปเรื่อยแล้วครับงานนี้ แต่ถ้าชอบ Direct หรือว่าชอบมิตซู 6D34 ก็สั่งได้ครับนะ สามารถที่จะเปลี่ยนเครื่อง ยกเครื่องใส่ได้ครับ ตกแต่งงาน 700,000 คิวนะครับ เฟรมก็ใช้เหล็กตุรกีครับ ช่วงล่างนะครับ ก็ถือว่าแข็งแกร่งระดับหนึ่ง แถวภาคอีสานก็มีเยอะครับ แต่ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่ <laughs> กับเจ้า HIDROMEK นะ สวดทรงองค์เอวห้องเก๋งดูดีครับ โอ้ มีรถวิ่งมาเรื่อย จะเห็นได้ว่าตรงนี้ยังแห้งแล้งอยู่ครับ ข้อดีก็มีสายแยกให้พร้อมนะครับ ถ้าติดตั้งก็หลายตังค์ หลายตังค์นะครับสำหรับสายแยก หัวแยกนี่ก็เป็นแสนนะครับแสนสองแสนสามแสนแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อครับ 1 2 3 4 5 6โอ้ไฟหน้านี่หก มีไฟ6ดวงด้วยกันนะครับ สีขาว <laughs> สีขาวพอเดี๋ยวดูนานๆว่าจะออกเป็นสีอะไรครับ เพราะว่าโดนแดด คันนี้แต่ก่อนเสือเพิ่มก็ขับอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้เสือเพิ่มไปขับซานี่ ก็ถ้าวงการคนขับรถขุด เดี๋ยวคุยเรื่องคนขับรถขุดเนาะ รายได้ จริงแล้วตลาดความต้องการคนขับรถขุดนี่ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆครับ ถามว่ารายได้ดีไหม ขับรถขุดเครื่องจักรหนัก โอ้ ถ้าเป็นรูปแบบบริษัทก็ดีครับ ดีนะครับ อย่างน้อยก็ขั้นต่ำนี่นะ วันละ 400 500 นะครับ มีโอทีนะครับ แต่ว่าถ้าแถวภาคตะวันออกนี่จ้างกันแพงครับ ชั่วโมงละ 100 150 เลยนะครับ คนขับรถขุดนะ ชั่วโมงวันหนึ่งทำ 8 ชั่วโมงก็คือ 800 นะครับ หรือว่าถ้าชั่วโมงละ 150 ก็วันละ 1,000 กว่านะครับ แต่ถ้าแถวภาคอีสานก็มี <laughs> ตั้งแต่ 400 400 อยู่กินพร้อมนะครับ หรือว่า 500 อยู่กินพร้อม 600 อยู่กินพร้อมนะครับ คนขับรถขุดก็จะไม่ค่อยเปลืองกับข้าว <laughs> แต่ก็จะเปลืองอย่างอื่นนะครับ เรื่องส่วนใหญ่จะสายจวดนะครับ ยิ่งถ้าโสดนี่โอ้ยจัดหนักนะครับ ก็ถือว่าถ้าเทียบก็ถือว่าคนขับรถขุดรายได้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องหาเถ้าแก่ดีๆนะ บางทีก็โดนเบี้ยวเหมือนกัน เอ๊ะขับมา 3 เดือนแล้วยังไม่ได้ตังค์ก็มีครับนะ 4 เดือน 5 เดือนนะครับ บางคนก็ได้เถ้าแก่ดีก็ดีไปนะครับ เงินเดือนอาจจะ 15,000 18,000 อย่างนี้ครับ มีพิเศษให้อีกวันละ 100 อย่างนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดี เป็นอาชีพที่นั่งห้องแอร์สบาย <laughs> นะครับ แต่ว่าก็จะได้แต่อยู่ตามบ่อนะครับ ตามป่า เดือนหนึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ driver excavator ครับ หรือว่าพนักงานขับรถขุดนะครับ รายได้บางเจ้าบางบริษัทนะครับ บางเถ้าแก่นี่เดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 20,000 ครับ 20,000 ถึง 40,000 นะครับ ถ้าแถวจันทบุรีก็ได้เยอะครับ ได้เยอะจริงๆนะครับ คนขับก็ต้องไต่ไปเรื่อยครับ จนได้เป็นระดับมืออาชีพ สามารถอ่านงานออกหมด นี่บางคนก็ เริ่มต้นจากอัดจารบีครับนะ ไปอยู่ด้วยกว่าจะได้ขับรถขุดกว่าจะได้ขึ้นได้เตะ นะจนวันหนึ่งเขาก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็ เก่งขึ้นมาครับเขาก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้นะครับเลี้ยงตัวเองได้ นี่เป็นอาชีพขับรถขุดอาชีพขับรถขุดจะรายได้ดีกว่าขับ รายได้ดีขับ10 ล้อนะครับขับรถบรรทุกนะครับ แต่ว่าถ้ามอเตอร์เกรดนี่ก็มอเตอร์เกรดจะดีกว่ารถขุดนะครับ เอา โยนลงบ่อ <laughs> โอ้ตัวนี้เสียงนี่วัดรอบเครื่องน่าจะจัดกันครับ วันนี้ฝนไม่น่าจะลงครับ ส่วนการซื้อรถขุดมาก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะครับ คันหนึ่งนี่ระดับ200นี่มีแต่4 ล้านนะครับ4 ล้านถึง5 ล้านนั่นแหละครับ ก็ รับจ้างทั่วไป หรือว่ารับเหมาทั่วไป รายได้ก็ โอ้ รายได้รถขุดนี่ ฟุกๆก็วันละหมื่นนะครับนะ ฟุกๆวันละหมื่นปีหนึ่งก็ ถ้าได้ทำงานก็โอเคครับ บริหารจัดการดีๆอยู่ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเกเรกันเหมือนกัน <laughs> เท่าแก่เกเรครับ เอาพามาดูบั้นท้ายเขาหน่อย โอ้ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 จบด้วย HIDROMEK SMK 220LC จัดจำหน่ายโดยพี่สยามครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ